ตายไปซะไอ้โง่ เออเว้ยตกเชี่ยแล้ว ไม่เป็นไรได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่คือ ได้อยู่คืออุ้ยเหี้ยโอ้ยปวกพ่นไฟ Holy shit help me
สวัสดีครับ
กราบสวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่สปีชีส์เดียวกันทุกคนเลยนะครับผมอยู่กับผมHuwFuแล้วก็อยู่กันในเกม Mini World อีกแล้วนะครับผมอีกแล้วนั่นเองยาวๆนี่ซึ่งมันหล่อที่ได้ส่ง map เข้ามาอีกแล้วนะครับผมซึ่ง <laughs> map ของน้องที่บอกให้ผมลองเข้าไปดูก็คือ Build to Survive ซึ่งเป็น map นี้นี่เองนะครับผมนี่เห็นปะเห็นปะโอเคผมจะเข้าไปดูกันนะครับไป มีเวลา3 นาที เฮ้ยอะไรอ่ะมีเวลา3 นาที เอาวะเอาวะไม่รู้ว่าอะไรครับมีเวลา3 นาที <laughs> คืออะไรไม่รู้3 นาทีนี้3 นาทีนี้คืออะไรไม่รู้ตั้งเป็นสี่เหลี่ยม โอ้มีปืนมีเกราะเอาเว้ยเอาเว้ย รองเท้ามีปืน มีสว่านมีเลื่อยเออ เอาว่ะมันจะเกิดอะไรขึ้นท่านผู้ชมที่เคารพ มีเวลา3 นาทีในการสร้าง1วิกอ๋อ อ๋ออ่าฮะอ่าฮะเฮ้ยมีคนป่ามา เฮ้ยคืออะไรอ่ะ เออไอพวกซอมบี้พวกแก วันที่1ว่ะวันที่1ว่ะซอมบี้ไม่ค่อยน่ากลัวเฮ้ยเชี่ยอะไรเนี่ยโอ้ เอาเว้ยเฮ้ยนั่นมันอะไรอ่ะ มาดิ มาดิซอมบี้ เออ เออมึงคือเด็กเกรียนใช่ไหมมึงคือเด็กเกรียนใช่ไหมหืมเด็กเกรียนใช่ไหมหืมหืมยิงแม่งเด็กเกรียนเหรอเด็กเกรียนเหรอ ยิงหัวยิงหัว เด็กเกรียนเหรอเด็กเกรียนเหรอ นี่เด็กเกรียนเหรอเราอะฮะเราอะฮะเด็กเกรียนเหรอเด็กเกรียนได้เปล่า ปีศาจมาแล้วมาแล้ว week 2 wave 2อะไรอะปีศาจเหรอ Holy shit โอ้ย เฮียอะไรเนี่ย Water Titan โอ้ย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  โอ้โหไททันไททันไททันวิปริต ไททันวิปริต ไททันวิปริตเฮียโอ้โหโชคดีที่เราสร้างไว้สูงอุ้ยมิตีกูถึงอีกเชี่ยเชี่ยเชี่ยแล้ว มาบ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 ฮ่าฮ่าแค่นี้พวกแกก็ ฆ่าฉันไม่ได้แล้วไอ้พวก ไททัน ตายไปซะ โอ้โหโอ้โหกว่าจะยิงตายให้ตายเถอะแล้วอาวุธมึงมีแค่นี้ โอ้โหโอ้โหโอ้ เออเออไม่ได้เออไม่ได้ จุกูจุกูจุกูบ่อยจุกูจุกูบ่อยจุกูจุกูบ่อย ก็มาดิก็มาดิอู้อู้ก็มาดิก็มาดิก็มาดิอู้อู้งัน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 น่ะโอ้โห wave นี้จิบจิบ โอ้ wave ต่อไปน่าจะเป็น wave สุดท้ายแล้วทุกคนเราจะต้องอยู่รอด เอาวะ นี่เนี่ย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  มาเด้โอ้ไกลเกินว่ะ เฮ้ยยังเหลืออีกเหรอ ยังเหลืออีกเหรอยังเหลืออีกเหรอครับยังเหลืออีกเหรอครับ หัวไปหัวไปเล่นหัวเล่นหัวเล่นหัว หัวไปหัวไป นี่เงี้ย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 น่ะนี่เล่นหัวไปเล่นหัวไป เล่นหัวไป มองมองมองทำไมมองทำไม โอเคฮะ เป็นไง ไง อุ้ยมันทุบบ้านบ้านกูไปรู้เหยียดเค ปวกเจาะ ฮัลโหลปวก นายทำอะไรอยู่หรอปวกนายทำอะไร นี่นี่ นี่นายทำอะไรปวกเจาะบ้านทุกคน โอ้เวฟใหญ่มาก What the fuck เวฟ3เหี้ยอะไรเนี่ย Holy shit กูขึ้นไปก่อน อะไรกันครับเนี่ยโอ้ my god โอ้ยปวกเยอะมาก ยิงไป โอ้ ปวกแทะบ้าน มาดิ โอ้ยเหี้ยไททันคอนก็มา เฮ้ยมันมาแล้ว ยิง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  เชี่ยปวกแทะบ้านทุกคน ชิบหายแล้ว โอ้โห โอ้โหเหี้ยเลยเนี่ยนี่แท้หรอแท้บ้านหรอแท้บ้านหรอแท้บ้านหรอ นี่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 ยิงยิงไอ้หน้าปลวกเอ้ยเฮ้ยอีกเว็บสุดท้ายกำลังจะมาแล้วให้ตายเถอะกูจะฆ่าใครไม่ได้เลยโอ้เยอะมาก โอ้โหปวก ปวกปวกเหรอปวกเหรอ ปวกเหรอเราอ่ะ เฮ้ยมันกระโดดขึ้นมาว่ะ What the fuck เฮ้ย ไม่ได้พวกมึงเป็นแค่ปวก พวกมึงจะมา อะไรขนาดนี้เนี่ย โอ้ดูแม่งดิ เฮ้ยปวก ไอ้เหี้ยปวกกระโดด เหี้ยเอ้ยปวกกระโดดทุกคน เฮ้ยโอ้ยเตะเป็นซี่ไอ้ปวก ไอ้หน้าปวกมาเด้มาเด้เนี่ย ขึ้นมามันขึ้นมาไอ้หน้าปวกเอ้ยมานี่ซีมาให้พี่ยิงดีไอ้หน้าปวกเอ้ยนี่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 เจอเหลี่ยมนี้เจอเหลี่ยมนี้วิ่งวิ่งเจ็บเจ็บ เจ็บเจ็บเจอยาฉีดปวกเข้าไปเจ็บแม่งปวกแทะบ้าน สารยำ มาดิอย่าหลบอย่าหลบ ตั้งป้อมฆ่าตัวเองชัดๆนะยังไง ยืนทำไม ยืนทำไม ยืนทำไมน้องปวก เป็นได้แค่ปวกแต่ไม่ใช่คนรัก นี่เนี่ย ตายไปซะไอ้โง่ เว้ยตกเชี่ยแล้วไม่เป็นไรได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่คือได้อยู่คืออุ้ยเหี้ยโอ้ยปวกพ่นไฟ Holy shit help me โอ้ยปวกพ่นไฟได้เชี่ยปวกไม่โคตร OP ไอ้เหี้ยปวก มึงจะพ่นไฟใส่พี่เป็นโอ้ย เชี่ยอะไรเนี่ยกูไม่ไหวแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหนีปวกฮ่าฮ่าปวกไอ้หน้าโง่เพราะเกไม่มีทางที่จะฆ่าฉันได้เพราะว่าฉันคือเจ้าของบ้านหลังนี้มันจะมาพ่นไฟใส่ไม่ได้ไอ้ปวกไอ้สารยำเอ้ยข้าจะต้องอยู่รอดเพราะว่าข้าคือหนึ่งเดียวที่อยู่ในบนโลกใบนี้ใช่มีกูคนเดียวเฮ้ยตกโอ้โหเชี่ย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  เดี๋ยวปวกพ่นไฟปวกพ่นไฟ ไม่ได้เดี๋ยวปวกพ่นไฟใส่ โอ้โหเจาะบ้านกูไปดูเลยปวก ฮะปวกหน้าโง่ ไอ้ปวกหน้าโง่ ยืนโง่ยืนโง่ยืนโง่ ยืนโง่เหรอน้องปวก ไอ้เป็นไง เจอ UMP ไอ้ปวกหน้าโง่ไอ้ปวกหน้าว้าย เชี่ย ตกอีกอ่ะสร้าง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  สร้าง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  เอาเว้ยเอาเว้ยมาเด้มาเด้ไอ้พวกปวกเฮ้ยแทะใหญ่เลยนะดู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 ไอ้ใจใจใจหิวไม้หิวไม้จังหิวไม้เหรอหิวไม้เหรอมีแต่กระสุนปืนอะไรจะกินไหม มีแต่กระสุนปืนอะไรจะกินเปล่าไอ้ปวก ตายซะ เอามาดิ จ้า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 โอ้ยอุ้ยอุ้ยปวกพ่นไฟ ไอ้เหี้ยปวกไฟอยากเห็นแต่มดแดงไฟมึงปวกไฟด้วยเหรอ มาเด้มาเด้มาเด้ เงี้ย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 น่ะเงี้ย เงี้ยเงี้ย แตกปวกแตกจะหมดเวลาละ เออ มาเด้มาเด้ มาเด้มาเด้ ว่าที่ไหนมาเด้ สิ้นสุดแล้ว ชนะ We are the champion my friend.
โอ้โหมียากกว่านี้อีกไหมฮะ โอเคครับก็ขอจบคลิปนี้ไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนขอบคุณน้องหล่อเท่ที่สร้างแมปสนุกสนุกขึ้นมาแต่ขอมียากกว่านี้อีกไหมฮะอยากจะยากกว่านี้อ่ะฮะโธ่แค่นี้มันจิ๊บจิ๊บนะครับขอบคุณมากถ้าใครมีแมปอะไรที่อยากให้พี่ลองเล่นก็สามารถทิ้ง ID แมปไว้แล้วก็พร้อมชื่อแมปนะครับหรือถ้าใครมีอะไรพูดคุยหรือแนะนำหรือสอบถามหรืออยากจะด่าพี่ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะทุกคนบ๊ายบายเดี๋ยว